สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์เพียรพินิจแล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับวันนี้ผมมาอยู่ในงาน Big Motor Sale นะครับแล้วก็ตอนนี้ยืนอยู่ที่บูธ MITSUBISHI นะครับในงาน Big Motor Sale ครับสิ่งที่อยากจะนำเสนอสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับบูธ MITSUBISHI ก็คือรถที่อยู่ข้างหลังผมครับก็คือตัว MITSUBISHI Triton ใหม่นะครับซึ่งตัวนี้ เพิ่งจะได้รางวัลนะครับแข่งประเภททีมของ Asian Cross Country ปีล่าสุดมาครับอันนี้ได้อันดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ปีนี้ครับคุณชยพลนะครับก็ยังสามารถคว้าตำแหน่งที่ 3 ในการแข่งขัน Asian Cross Country ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรอบคันว่าคันนี้มีอะไรยังไงบ้างเท่าที่เห็นนะครับคือพูดง่ายๆว่า body นะครับที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือตัวที่เราขายจริงกันอยู่ในตอนนี้นะครับแต่ส่วนอื่นๆนั้นมีการ modify ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสำหรับในการแข่งขัน Asian Cross Country ครับเดี๋ยวเราตามมาดูเลยครับสิ่งที่เราจะเห็นได้เลยนะครับสิ่งที่แตกต่างกันไปจากตัวที่ขายปกติเนี่ยมันจะมีรถเทียบอยู่ด้านข้างคุณจะเห็นได้ตัวนี้นะครับมีตะแกรงเพิ่มมาตัวนี้เน้นในเรื่องของการป้องกันสิ่งที่มันจะกระเด็นเข้าไปสู่รังผึ้งข้างหน้านะไม่ว่าจะเป็นตัวกรวดหรืออะไรต่างๆนะสำหรับในการแข่งขันนะครับมีตัวฮุกสำหรับลากนะครับตรงนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาเป็นอุปกรณ์ที่ตกแต่งเพิ่มเข้าไปแต่ว่าตัวเปลือกด้านนอกเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับไฟ daytime อะไรต่างๆแล้วก็มีตัวนี้จุดที่ยึดฝากระโปรงเวลากระแทกอะไรเพื่อไม่ให้ฝากระโปรงมันเด้งขึ้นนะครับล้อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปนะครับทั้งล้อและยางนะครับส่วนยางนะครับใช้เป็นของโยโกฮาม่าจิโอเรนด้านะครับเป็นยาง mud terrain นะครับขนาดยางที่ใส่เข้ามาใช้ตรงนี้นะก็คือ 235 80 R17 นะครับหน้าหลังเท่ากันเลยนะครับและนี่ถ้าเกิดอยากให้กล้องเข้ามาซูมดูใกล้ๆนะยังจะเห็นร่องรอยในการที่วิ่งเข้าไปลุยมานะครับตัวบังโคลนนี่นะครับก็มีขาดบ้างอะไรบ้างแล้วก็ช่วงล่างมีการ set up ใหม่นะครับแต่ว่ายังใช้ตัวแชสซีหรือว่าตัว body นะครับเหมือนกับรถที่ขายจริงในบ้านเรานะครับ มีการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเข้ามากระจกมองข้างก็มีการตกแต่งไม่ใช่ตกแต่งเปลี่ยนนะครับสำหรับในการแข่งขันครั้งนี้ครับแล้วก็เบอร์ ตัวนี้ก็มีความหมายด้วยนะเบอร์101คือรอบเวลาในการคัดเลือกนั้นเนี่ยเวลาดีเป็นอันดับหนึ่งก็เลยได้เบอร์101เข้ามานะครับอันนี้เข้ามาก็จะมีการตกแต่งมาภายในห้องโดยสารนะครับก็จะมีการรื้อออกนะครับแล้วก็ติดตั้งเบาะสำหรับนักแข่งนะครับตัวนี้ใช้เบาะเป็นของบริดนะครับแล้วก็มี belt ของสปาโก้เข้ามาให้นะครับตรงนี้ที่ใส่เข้ามานะพูดง่ายๆว่าตัวถังชัดซีนนะครับเป็นของตัว Mitsubishi Triton ที่ขายอยู่ในบ้านเราแม้แต่ฝาถังตัวยาวๆอย่างนี้ก็ยังมีอยู่นะครับล้อด้านหลังก็ขนาดเดียวกับล้อด้านหน้านะครับมีการเปลี่ยนตัวบังโคลนนี่ก้มดูนะมีบังโคลนตรงกลางด้วยนะ นี่นะครับ อันนี้นะก็เป็นอุปกรณ์ที่ตกแต่งเข้ามานะครับ ก็ปีนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ ได้อันดับ 1 ประเภททีมเข้ามาในการแข่งขัน Asian Cross Country เข้ามา แล้วก็อุปกรณ์ที่ติดอยู่กระบะด้านหลังนะพูดง่ายๆว่าเอากระบะหลังออกแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เข้าไป ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่เป็น winch หรืออุปกรณ์ช่วยเหลืออื่นๆนี่แม่แรงอยู่นี่นะครับสำหรับการเปลี่ยนยางเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าอุปสรรคข้างหน้าจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ นะครับก็ใครอยากเห็นคันจริงๆนะครับคันตัวเป็นๆเนี่ย ก็เอามาโชว์ในงาน Big Motor Sale นะครับถือว่า เอามาให้เราดูได้แบบใกล้ชิดที่สุดเลยนะครับตรงนี้นี่แล้วก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัยขวา นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมอยู่เลยนะครับพวงมาลัยติดรถมาเลยนะครับแล้วก็เบอร์นะครับตรงนี้เราก็จะบอกเลยว่า คนขับเป็นใครแล้วก็เป็น ผู้นำทางหรือว่า Navigator นะครับช่วยกันอยู่ตรงนี้ใครสนใจนะก็มาแวะมาดูได้ที่บูธ Mitsubishi นะครับในงาน Big Motor Sale นะครับนอกจากนี้นะครับที่มีรถที่เป็น ที่ผ่านการแข่งขัน Asian Cross Country นะครับที่เอามาโชว์แล้วนะครับรถรุ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Triton เวอร์ชันที่ขายจริงนะครับก็มาจำหน่ายแล้วก็มีดีลพิเศษนะครับตัว Mitsubishi Xpander Xpander Cross นะครับหรือแม้แต่ตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับก็มีจำหน่ายมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับนอกจากรถที่ผ่านการแข่งขัน Asian Cross Country มาแล้วนะครับที่เราพาไปดูแล้วรถอื่นๆที่ขายจริงอยู่ในตอนนี้ครับก็มีการเอามาโชว์กันด้วยนะครับแล้วก็จำหน่ายด้วยนะมีโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยติดต่อได้ที่เซลล์เลยนะครับอย่างที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยครับ Mitsubishi Triton ใหม่เป็นตัว4ประตูนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 820,000 บาทนะครับก็เอามาโชว์กันอยู่ตรงนี้นะครับถัดมานะครับก็เป็นสีขาวนะครับก็จะมีรุ่นแพ็กเกจต่างๆแต่ว่าไฮไลท์ที่ใครอยากได้แนวตอนนี้แนวแคมปิ้งแนว outdoor นะครับรถกระบะตอนเดียวหัวเดียวนะครับของ Mitsubishi เขาก็มาแต่งเป็น Guideline เป็นคันสีขาวที่อยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้นะก็เน้นในกิจกรรมในการแคมปิ้งเลยนะครับเอามาแต่งเป็น Guideline ดูใครอยากได้แบบนี้ก็ลองดูว่า อยาก จะเอาอะไรใส่เข้าไปบ้างติดต่อเซลล์ได้เลยเดี๋ยวเขาจัดหามาให้นะครับโซนด้านซ้ายของบูธนะครับก็จะเป็นตัว Mitsubishi Triton นะครับถัดมาอีกคันหนึ่งนะครับจอดคู่กันตรงกลางสีขาวสีดำก็คือตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับอันนี้ก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันแล้วก็ลองมาดูกันดูว่าอยากได้รุ่นไหนอะไรยังไงบ้างครับอันนี้ก็ยังจำหน่ายอยู่นะครับสำหรับตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัวนี้นี่โปรโมชั่นตอนนี้ราคาเริ่มต้น 1,290,000 บาทนะครับ 99,000 บาทนะครับดอกเบี้ย 1.09% นะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันคือพูดถึงออปชันต่างๆนะครับตัวนี้เป็นตัว Elite Edition นะครับราคาก็จะขึ้นมาที่ 1,569,000 บาทนะครับส่วนโซนด้านฝั่งขวาของบูธนะครับที่ผมอยู่ตรงนี้ขวามือผมนี้ก็จะเป็นตัว Xpander แล้วก็ตัว Xpander Cross นะครับก็ราคาเริ่มต้น 799,000 บาทในตัวปกตินะครับดอกเบี้ย 0% ส่วนตัว Cross นะครับก็จะอยู่ที่ 16,000 บาท ดอก 1.89% นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับลิบๆอยู่อีโคคาร์เขาอีกคันหนึ่งนะครับ ตัว MITSUBISHI a t r a นะครับ ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ คราวนี้ก็เอามาโชว์ด้วยนะครับ ใครสนใจอะไรยังไงนะครับสำหรับบูธ MITSUBISHI นะครับ ก็มาชมกันได้นะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็น merchandise นะครับ เป็นของที่ระลึกต่างๆนะครับ อยากได้ตัวไหนก็ลองไปดูจิ้มดูนะครับ มีทั้ง Ralliart ด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับบูธ MITSUBISHI ในงาน Big Motor Sale ปีนี้ครับ หลังจากที่ ผมเล่าเรื่องของคันนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์กันของนักขับว่าปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็หลังจากที่จบการแข่งขันมาก็ผลงานเป็น ที่น่าพอใจนะครับ ก็เราคว้าอันดับ 3 ประเภทบุคคล แล้วก็ได้อันดับ 1 ประเภททีมมานะครับ ก็ในการแข่งก็เจออุปสรรค เยอะมากๆนะครับ ในปีนี้เส้นทางก็โหดและหินเยอะมากๆ แต่เราก็ผ่านมันมาได้ครับ
สำหรับพี่ต่อล่ะคะมีอะไรที่อยากจะเสริมบ้างค่ะ
ครับสวัสดีครับผมต่อนะครับพีรพงศ์สมบัติวงศ์นะครับในวงการเรียกผู้การ เป็นที่เข้าใจกันนะครับ สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็จริงๆ เรามีเวลาเตรียมทีมนะครับประมาณ1เดือนนะครับเนื่องจากว่าเป็น All New Triton นะครับเปิดตัวเมื่อ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับการทำรถแข่งเนี่ยไม่ได้ไปทำที่ไหนเลยนะครับเก็บตัวเงียบนะครับภายในระยะ1เดือนนะครับเราก็ ทดสอบอยู่ประมาณสัก3วันนะครับเส้นทางก็เป็นเส้นทางเดิมๆนะครับก็มีลูกรังมีหลุมมีโคลนนะครับเก็บข้อมูลเพื่อนะครับนำมาใส่ในรถคันใหม่นะครับซึ่งในรถคันใหม่เนี่ยก่อนการแข่งขันเนี่ย วิ่งลงลูกรังไม่เกิน 20 กิโลเมตรนะครับหลังจากนั้นเราก็เก็บข้อมูลต่างๆที่ได้เคยทดสอบมาแล้วก็มาป้อนใส่ข้อมูล ในรถคันใหม่นะครับแล้วก็เริ่มการแข่งขันเลยนะครับในปีนี้ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ
In the upcoming order, the event host
ทางเส้นทางมันเป็นหิ นเยอะนะครับก็ผมมีพลาดไปหนึ่งทีนะครับ
and respected guests will visit the Asia Cap booth,
ขึ้นไป
where souvenirs will be given away.
เกยหิ นก็สามารถพารถออกมาประคองรถออกมาได้นะครับ ก็วันใน stage ที่2นะครับ วันนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่ยากลำบากครับ ก็ที่ประสบความสำเร็จผมคิดว่าเป็นเพราะทีมครับ MITSUBISHI รัญญาด้วยประสบการณ์นะครับ ก็ ช่วยกันแก้ปัญหาแล้วก็ทำรถให้ผมพร้อมสู้ในวันต่อๆไปได้ครับ
ค่ะ โอ้เป็นค่ะขอความเห็น
ครับสำหรับผมนะครับก็ จริงๆ เส้นทางการแข่งขันนะครับก็มีหลายรูปแบบนะครับก็ มีทั้งแบบช้าสุดๆเลยก็อย่างที่ผมว่ามีหินเยอะนะครับเราต้องผ่านภูเขาหินข้ามเขานะครับรวมทั้ง สภาพเส้นทางที่เป็นร่องน้ำนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตกแล้วก็มีบางช่วงในประเทศ ลาวนะครับก็เป็นเหมือนคลองเลยนะครับวิ่งอยู่ในคลองนะครับ ความเร็วต่ำสุดนะครับของรถเนี่ยก็ 10 กิโลเมตรคานไปก็ยังมีนะครับจนความเร็วสูงสุด 170 กิโลเมตรในประเทศลาว ซึ่งเป็นระยะทางตรงๆประมาณสัก 4-5 กิโลตรงนั้นก็ใช้ความเร็วสูงสุดได้ 170 นะครับสำหรับตัว Titan All New ตัวนี้นะครับ ส่วนอื่นนะครับก็ที่คิดว่าเป็นปัญหาอุปสรรค ใหญ่เลยก็คือ ทางในประเทศลาวนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าหลายคนไปในประเทศลาวนะครับก็รู้อยู่ว่า ทางตามแถวบ้านเมืองเขาเนี่ยก็จะไม่เหมือนบ้านเมืองเราเท่าไหร่ครับทางเขาเป็นลูกรังหลุมมีขนาดใหญ่มากและต่อเนื่องนะครับมีโคลนบางช่วงเนี่ยยาวถึง 800 เมตรเกือบกิโลเป็นโคลนตลอดนะครับรถแข่งเนี่ยจะต้องผ่านโคลนผ่านหลุมตรงนั้นน่ะคือไม่สามารถเบาได้เลยคุณต้องไปรวดเดียวให้จบนะครับตรงนั้นน่ะผมคิดว่าเป็นอุปสรรคใหญ่มากนะครับ บางคันเนี่ยถ้าพลาดไปไม่ถ้าพลาดไปสักนิดนึงก็ลงข้างทางครับแต่สำหรับเราเนี่ยก็หัวสั่นหัวคลอนไปซ้ายไปขวาแต่ก็ผ่านไปได้ครับครับ
แสดงว่าเป็น stage ที่เราประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ stage นั้น
ใช่ครับ
หรือว่ามี
stage นั้นประทับใจมากครับเราสตาร์ท
ค่ะ
ออกที่ 10นะครับเราเข้าเป็นที่4นะครับแซงเขาได้ครับก็คือแต่ละคันเนี่ยรถจะห่างปล่อยห่างกันคันละ2นาที นะครับเราสตาร์ทคันที่ 10แต่เราไปจบคันที่4ครับ
ผ่านพัสได้หลายคัน
ซึ่งก็ เวลาหัวก็กินครับ
ค่ะใน stage นั้นโอมรู้สึกยังไงเพราะโอมต้องเป็นคน control รถใช่ปะ
ก็ เส้นทางโหดมากๆครับหลุม ถ้าภาษาชาวบ้านก็หลุมควายครับ <laughs> ก็พยายาม ลูดหลุมไปนะครับก็รถเราก็ ทนมากๆนะครับก็สามารถลูดไปได้แล้วก็โคลนอย่างที่บอกครับประมาณ800เมตรก็ เราก็ต้องใส่เต็มที่ครับเราเพื่อที่ผ่านอุปสรรคนั้นไปครับก็
แสดงว่าเราลูดผ่านเพื่อนไปหลายคนเลยนะเพราะเราสตาร์ท10ใช่ป่ะแล้วเราไปได้ที่สี่
ครับ ก็สตาร์ทออกไปได้สักประมาณไม่ถึง10ประมาณ5กิโลก็แซงได้1คันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไล่แซงมาเรื่อยๆครับก็
ครับ 5กิโล
ใน stage นั้นเราทำความเร็วได้สูงมากๆครับครับอย่างในทางโคลนนะครับก็รถเราก็จะมีระบบ ตัวล็อกเฟืองหน้าด้วยนะครับทำให้ control ได้ง่ายกว่าเดิมนะครับก็ทำให้เลี้ยวแบบ คือปกติแล้วเลี้ยวแล้วมันจะกว้างครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้ระบบตัวนี้แล้วมันจะเลี้ยวแคบแล้วก็ control ได้ง่ายครับ